ตามที่ได้มีบุคคลแอบอ้างว่าเป็นผู้สื่อข่าวของสถานีโทรทัศน์ผ่านดาวเทียมช่อง 13 สยามไทย เพื่อขอรับผลประโยชน์ทั้งทางตรงและทางอ้อม จากหน่วยงานราชการและเอกชน ด้วยเหตุนี้ท่านสามารถตรวจสอบสถานะของผู้สื่อข่าวได้จากบัตรประจำตัวผู้สื่อข่าว หรือที่โทรศัพท์หมายเลข 087-187-7917 ได้ตลอด 24 ชั่วโมง
ห้องประชุมอู่ทองโรงพยาบาลกำแพงเพชร นายแพทย์สุรชัยแก้วหิรัญ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลกำแพงเพชร เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการประชุมวิชาการ เนื่องในวันสถาปนาโรงพยาบาลกำแพงเพชรครบรอบ 68 ปี เนื่องด้วยวันที่ 3 สิงหาคมของทุกปี เป็นวันคล้ายวันสถาปนาโรงพยาบาลกำแพงเพชร ซึ่งในปีนี้ครบรอบ 68 ปี สำหรับโรงพยาบาลกำแพงเพชรเป็นโรงพยาบาลขนาด 450 เตียง ให้บริการด้านสาธารณสุขแก่ประชาชน ตลอดจนบริการด้านการศึกษา วิชาการ งานวิจัย โดยได้มีการประกอบพิธีสงฆ์ทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งประพรมน้ำพระพุทธมนต์และเจิมป้ายห้องพักผู้ป่วยพิเศษเพื่อความเป็นสิริมงคล ทั้งนี้ดร.เสริมวุฒิ คุณอมรรัตน์สุวรรณโรจน์ บริษัทเฉาก๊วยชากังราว และห้างร้านบริษัทเอกชนต่างๆ ได้ร่วมกันมอบเงินให้กับโรงพยาบาลกำแพงเพชร เพื่อใช้ปรับปรุงห้องพิเศษ และนอกจากนี้ยังมีพิธีมอบรางวัลเกียรติคุณดีเด่น โรงพยาบาลกำแพงเพชร ประจำปี 2565 เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่
และทั้งหมดก็คือช่วงเวลาข่าวทางช่อง 13 สยามไทยประจำวันนี้ค่ะ และคุณผู้ชมก็ยังสามารถรับชมข่าว 13 สยามไทยผ่านทางหน้าจอทีวี ผ่านกล่องรับสัญญาณดาวเทียมต่างๆ รวมไปถึงทางสื่อโซเชียลด้วยนะคะ Facebook ช่อง 13 สยามไทยสถานีข่าวและทาง YouTube ช่องข่าว 13 สยามไทยสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ